ความตายก็เท่านั้นใครหลดพ้นคงไม่มี
ทำไมแกพูดสับรถอย่างนี้ แกเป็นใคร
ข้าน่ะเหรอ ข้าก็จะมากำจัดไอ้พวกหุบเขากินคนให้สิ้นซากไง
อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมหาเทวี
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนในเมืองของเรา
เกิดอะไรขึ้น ทำไมหุบเขาข้าสั่นสะเทือนเช่นนี้
เจ้าออกไปดูที่หน้าหุบเขาหรือยัง บางที สารทิศทั้งห้าอาจจะบุกมาถึงที่นี่แล้วก็ได้ ระวังเงาหัวเจ้าไว้ให้ดีเถอะ
ลงโทษมัน รอยแผลของข้า ทำไมมันเจ็บปวดขึ้นมาได้อีกอะฮะ
สามารถทำร้ายเจ้าวามพราหมณ์ จอมขมังเวทได้ถึงเพียงนี้
นี่ไม่ใช่ภัทรวรมันองค์เดิมซะแล้ว ข้าต้องรู้ให้ได้ว่าเจ้าคือใคร
ออกไปซะ เจ้าปีศาจชั้นต่ำ
อย่าเข้ามานะ งั้นวาระสุดท้ายของเพื่อนแกตายแน่
เพื่อนเหรอ อาจารย์ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย นี่เจ้าพูดอะไรนะ เจ้าเรียกข้าว่าอาชา
อย่าเข้ามา อยากเพื่อนแกตายใช่ไหม
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
แกอย่าเข้าไปถ้าแกเข้าไปนะเว้ยแกตาย
ข้าเตือนเจ้าแล้วนะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ให้ออกไปซะ แต่เจ้าไม่ฟังข้าเอง
เฮ้ยทำไมอาจารย์พูดแปลกๆวะพูดเหมือนพวกที่ตามล่าเราเลยหรือไม่ทำเนียนอยู่เฮ้ย ใครจะมีอารมณ์เล่นตอนนี้ เปล่งแสงได้ขนาดนั้นอ่ะ ฉันว่า อาจจะไม่ใช่อาชาก็ได้อ่ะ
เฮ้ย ถ้าไม่ใช่อาชาแล้วเป็นใครอะ
เห็นไหมว่าข้าหยุดมันได้ ไม่ใช่เพียงแค่สิ่งนี้ ทุกสิ่งที่อุตรทิศทำ ข้าสามารถหยุดมันได้ทุกอย่าง
เฮ้ย พวกมัน มันมาอีกแล้วอะ
โอ๊ย
ไม่ตายวันนี้ต้องตายสักวันหรอวะ
อาชาเรารีบหนีกันเถอะเร็วๆ
พวกท่านไม่ต้องห่วง ข้าจะปกป้องพวกท่านเอง
เห็นไหมบอกแล้วมีนางมาไม่เสียหลายเชื่อยังอ่ะ
วิทยา ก่อนที่จะพึ่งคนอื่นน่ะเชื่อว่านายน่าจะพึ่งตัวเองก่อนนะ
ข้าว่าท่านไม่ควรพูดแบบนั้นในเมื่อท่านเองก็ได้รับบาดเจ็บ น่าจะเป็นภาระคนอื่นซะมากกว่า
นี่เธอพูดให้มันดีๆนะ
แต่ข้าพูดความ
เฮ้ย
ฉัน
ขอให้รอดตายจากที่นี่ก่อนนะเว้ยจะก็มีเวลาทะเลาะ แต่ฉันเป็นกรรมการเองก็ได้
รีบไปเถอะ
โอ๊ย ไปเถอะเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย
จำข้าได้ไหม ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
นี่เจ้าพูดอะไร ข้าไม่เคยรู้จักเจ้ามาก่อน แต่วันนี้ ข้าจะเอาตัวพวกเจ้าไปให้ได้ เฮ้ย
เจ้านี่ไม่เปลี่ยนเลยนะ เจ้าก็น่าจะรู้ดี ว่าวิธีเนี้ยมันใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอก
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนอะไร แล้ว เจ้าหมายถึงอะไร
บอกไป เจ้าคงไม่เข้าใจหรอก เวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ช่วยให้เจ้าเรียนรู้วิถีกษัตริย์เพิ่มขึ้นมาเลย แต่วันนี้ ข้าจะสอนเจ้าเอง
บังอาจเจ้าเป็นใครคิดว่าจะสอนข้า
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อาชาอาชา เฮ้ย ทำไมฟันมันไม่เข้าวะ ฉัน มีพลังเหล็กไหลเหรอ เฮ้ย ฉันมีพลังเหล็กไหล เฮ้ยฉันมีพลังเหล็กไหล มันจะจับอุตรทิศทั้งห้าไปแล้ว
แล้วเราจะใช้แผนอะไรดีล่ะท่านสังกร
ไม่มีแผนอะไรทั้งนั้น พวกเราจะต้องบุกอย่างเดียว เจ้านำกำลังครึ่งหนึ่งไปทางด้านซ้ายส่วนที่เหลือตามข้ามา ไป
เหล็กไหล ฉันมีพลังพิเศษแล้ว ฉันเป็นมนุษย์เหล็กไหล เฮ้ยพวกเราฉันมีพลังพิเศษแล้ว มาดิเก่งจริงเข้ามาสิเข้ามาเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ มาสิ
ค่อยๆประคองนะ
เร็วรีบไปเถอะ
ระวังอย่าไปมองตามัน ไป
ไป เฮ้ยเฮ้ยนาบุญถอยมาก่อน
เสร็จข้าแน่สุมิตรา เจ้าอย่าหวังนะว่าข้าจะปล่อยตัวเจ้าข้ารอโอกาสไม่นานแล้ว ถ้าเจ้าขยับอีกก้าวเดียว ดาบนี่มันจะตัดคอเจ้า เฮ้ย ทหารไปช่วยตัวอุตรทิศที่เหลือเร็วไปไปไป
ท่านพี่ อาชา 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 เจ้าว่ายังไงนะ เจ้ารอวันนี้มานานแล้วใช่ไหม ข้าเองก็รอวันนี้มานานแล้วเช่นกัน ที่จัดการกับคนทรยศแบบเจ้า
หยุดนะนางปีศาจ ข้าไม่มีทางปล่อยให้เจ้าจับตัวอุตรทิศทั้งห้าไปได้หรอก
ไอ้มนุษย์ขี้ขลาดถ้ามันอวดเก่ง ทำไมไม่กล้าสบตาข้าล่ะ
เจ้าไม่ต้องมาหลอกข้า ข้าไม่หลงกลเจ้าหรอก ท่านวาสิกราชครูเตือนข้ามา แค่ข้าไม่สบตาเจ้า มนต์สะกดเจ้าก็ทำอะไรข้าไม่ได้
ไอ้เฒ่านั่นมันบอกเจ้ามาอย่างนั้นเหรอ แต่มันคงลืมบอกเจ้าไปสินะ ว่าถึงแม้เจ้าจะหลบตาข้าพ้น แต่เจ้าก็ไม่มีทางหลบพ้นเงื้อมือของข้าหรอก
นั่นสิ ท่านวาสิงห์ไม่ได้บอกข้าเรื่องนี้ แต่ท่านมอบของบางอย่างให้ข้ามามอบให้เจ้าแทน
อาชา อาชา นายอย่าเป็นอะไรไปนะอาชา
อาชา
ตื่นสิอาชา
อาชา
เป็นอะไรไปอาชา
เฮ้ยจะมัวแต่มาเรียกอะไรตรงนี้พามันหนีก่อนเถอะ
ว่านี่นี่แต่ฉันกับไอ้วิทยาจัดการอาชาเองอะแกช่วยนะบุญ
อาชา
อาบุญมามาเร็วเร็วนะ
อาชา
อาบุญ ไปเถอะเร็ว
อาชา
เร็ววิทยาเร็ว
อาชา เร็วสิ
ไปนะเร็วเร็ว อาบุญ พวกมันจะไปไหนเนี่ย
เจ้าจะไปไหน เจ้าไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เราต้องมาสะสางความแค้นของเราให้หมดสิ้นซะก่อน
โอ๊ย
เร็วคุณ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
เร็ว รีบเลย
โอ๊ย
นี่ก็ไม่ตื่นสักที
โอ๊ยโอ๊ย
นาบุญเธอไหวหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไหวไหวฉันแค่หน้ามืดนิดหน่อยอะ
ยังจะบอกว่าไหวอีกเหรอ ดูสิเลือดเธอไหลออกมามากแล้วนะหน้าเธอก็ซีดด้วยอ่ะรู้เปล่า
บอกว่าไหวก็ไหวสิ รีบไปกันดิเร็ว นี่นายทำอะไรอ่ะ
ถ้าเธอเดินต่ออ่ะ ฉันว่าเธอต้องเป็นลมแน่ๆให้ฉันอุ้มดีกว่านะ
จะไหวเหรอ
เพื่อเธอ เธอทำได้
โอ้โห แกไหวแกไหวเว้ยหนีกันอยู่นั่นแหละมันน่ารำคาญหนีเถอะ
วิทยา
โถ่ไอ้บ้า
นี่ไปเถอะ ฉันจัดการเองเว้ยไปแล้ว
โอ๊ย
มาเลย มาเลยสู้สู้ มาเลย
ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสเกิด พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้น ทุกๆเกมเราอาจเคย ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน ทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใคร ไม่ใช่ที่สุดท้าย เธออย่างไร ต้อง
ในฐานะที่เจ้าเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ ข้าจะให้โอกาสเจ้า ทิ้งอาวุธ และมอบตัวเดี๋ยวนี้
ท่านพี่ ท่านไม่เห็นต้องยอมไปอ่อนข้อให้กับคนพันนี้เลย
นี่พวกเจ้าบอกให้ข้าวางอาวุธอย่างนั้นเหรอ ถ้าข้าวางอาวุธเจ้าได้จับตัวข้าไปให้มหาเทวี มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอเจ้าทหารรับใช้
หยุดปากสามหาของเจ้าเดี๋ยวนี้นะ พี่ชายข้าปฏิบัติต่อเจ้าอย่างให้เกียรติเจ้าควรจะให้เกียรติพี่ชายของข้าบ้าง
หยุดเสแสร้งทำไมให้เกียรติข้าได้แล้ว พวกเจ้าทุกคนในหุบเขาร้อยศพ ทั้งไอ้คุณวรมัน ทั้งไอ้ภัทรวรมัน โดยเฉพาะมหาเทวี ไม่เคยเห็นข้าอยู่ในสายตา และพวกเจ้าทุกคนเนี่ยก็ดูถูกเหยียดหยามข้ามาตั้งแต่เล็กจนโต
ไม่จริง เจ้ารู้สึกและนึกคิดไปเอง ถึงเจ้าจะไม่ใช่โอรสในอุทร แต่มหาเทวีก็รักและเอ็นดูเจ้าเสมือนลูกในไส้
พวกเจ้าไม่มีวันรู้หรอก การที่ได้เกิดมาเป็นลูกนางสนม มันต้อยต่ำแค่ไหน ขนาดพวกเจ้า เป็นลูกของนายทหาร ยังถูกเลี้ยงดูปฏิบัติดียิ่งกว่าข้าสิ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
คุณวรมัน ไม่สนใจเรียนวิชาวันดาบหรือลูก
คือลูกกำลังจะ สนใจที่จะศึกษาคัมภีร์เคลื่อนย้ายดวงจิตเล่มนี้นะจ๊ะท่านแม่
ดีสุมิตรา มีโอกาสบุกต้องบุก แข็งแรงดี เหมือนผู้ชายเลยนะ สังกร เร่งมือหน่อยระวังจะแพ้น้องสาวของเจ้านะ
ท่านขี้โกง
พัทรวรมัน พัทรวรมันเป็นอะไรเปล่าลูก
ลูกไม่เป็นอะไรหรอกท่านแม่
ทีหลังอย่าเล่นแบบนี้อีกนะ
ก็ท่านเล่นขี้โกงนี่
ข้าไม่ได้ขี้โกงซะหน่อย
โกหก
เอ๊ะ แม่เคยบอกแล้วไงว่าอย่าพูดจาแบบนี้
ไม่ต้องมาสอนท่านไม่ใช่แม่ค่ะ
ท่านวามพราหมณ์ อบรมลูกศิษย์ท่านหน่อยนะข้าอ่อนใจเหลือเกิน
เป็นหน้าที่ของข้าเองมหาเทวี ฟังนะท่านรุทธวรมัน ท่านมันขี้แพ้ชวนตี ถ้าท่านอยากชนะ ท่านต้องฝึกให้มากกว่านี้หน่อยสิ ไม่ใช่มาใช้ลูกไม้ตื้นๆแบบนั้น มันใช้ไม่ได้ในการรบจริง และก็ไม่ใช่วิธีของกษัตริย์ คราวหน้าคราวหลัง อย่าทำอย่างนี้ให้ข้าเห็นอีกนะ
ข้าไม่มีวันลืมความขมขื่นในวัยเด็กของข้า ข้าไม่มีวันลืม นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้ข้าต้องมาทวงแค้นพวกมันอยู่นี่ไง นี่ดีนะที่ไอ้ภัทรวรมันนะมันชิงตายด้วยมือวามพราหมณ์ไปซะก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันต้องถูกทรมานยิ่งกว่าพี่ชายของมันอีก
แต่ข้าเชื่อว่า องค์ภัทรวรมันน่ะต้องกลับมาทวงแค้นเจ้าแน่นอน
เจ้าว่าอะไรนะ ถ้าไอ้ภัทรวรมันมันยังอยู่ มันจะเป็นความจริงไปได้ยังไง มันจะเป็นความจริงก็ในฝันเท่านั้นแหละสุมิตายอดรัก
ปากพร่อย
คราวนี้แหละเจ้าจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่
ไม่มีทาง ถ้าเจ้าเปลี่ยนใจมาอยู่ฝั่งข้านะข้าใช้ตำแหน่งมหาเทวีแก่เจ้าวันที่ข้าได้ครองบัลลังก์
ข้าไม่ต้องการ หยุด เมื่อกี้ พวกมันตามมาสมทบกันอีกเยอะเลยอ่ะ พวกเราคงสู้ไม่ไหว อีกอย่างพวกเราที่ทั้งห้าหนีไปถึงไหนเราก็ไม่รู้
เราเก็บกำลังของเราไว้ดีกว่า อย่ามาสู้กับพวกปีศาจชั้นต่ำพวกนี้เลย ไป
เฮ้ย ไม่ต้องตาม ตามไปก็เสียเวลาเปล่า
โห เหนื่อยเว้ยเหนื่อย ไม่มีแรงก็พูด
จะบ่นทำไมวะ
ก็เหนื่อย
อาชา ตื่นสักทีเถอะ เอาแต่หลับกินบ้านกินเมืองอยู่นั่นแหละคนอื่นเขาเหนื่อย ไอ้วิชุปลุกมันหน่อยดิ เป็นไร เงียบไปเลยทำไมอ่ะ ทีนี้ไม่พูดแล้วอ่ะเมื่อกี้พูดเก่งนะนี่
ไม่มีแรงพูด
โถ่เอ้ยนึกว่าอึดนี่เอาหัวนุ้ยดินี่มาเร็วๆดิ
เฮ้ยนี่พวกนายหยุดเถียงก่อนได้ไหม ไม่มีแรงจะแบกอยู่แล้วอ่ะยังจะกัดกันอีกเหรอ
นี่ แกเหนื่อยด้วยเหรอ มีผู้หญิงในมือแบบนั้นอะ เหนื่อยด้วยเหรอ
เฮ้ยชุ นี่มันหน้าสิวหน้าขวานนะเว้ย ฉันไม่มีอารมณ์มาคิดอะไรทุเรศทุเรศอย่างแกหรอก
ว่าใครทุเรศนะ
ก็ว่าแกไงไอ้ทุเรศ
แกเหรอทุเรศไม่ใช่ฉัน
ก็แกทุเรศอ่ะ
เฮ้ยก็ทุเรศด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ จะตายกันอยู่แล้วแทนที่จะหาทางหนีกัดกันอย่างกับหมาเป็นอะไรอะสองคนเนี้ย ฉันน่ะอยากกลับบ้านรู้ไหมฉันอยากกลับบ้าน
นาบุญ นาบุญ เฮ้ยเลือดไหลออกอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยหน้าซีดด้วยอะ เลือดไหลเยอะขนาดนี้นะเว้ย มีหวังเลือดหมดตัวแง่ๆรีบหาที่ทำแผลวะ
เฮ้ยพวกเราไปหาที่พักกันดีกว่า ตายกันไปแบบนี้เดี๋ยวก็ตายกันหมด
อืมนั่นดิ
ไอ้วิชุ ปลุกไอ้อาชามันดิดูดินอนเหมือนอยู่โรงแรมห้าดาวอ่ะปลุกมันดิ ดูไว้นะ อาชา
เฮ้ย เดิน ชา เดินดิ